วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศของการแข่งขันกีฬากอล์ฟนะคะในศึก ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์ เกมส์ ครั้งที่ สี่ แข่งขันกันที่สนามลานนาเชียงใหม่ ซึ่งปีนี้ก็มีนักกีฬากอล์ฟสูงอายุจากทั่วประเทศเดินทางมาแข่งขันกว่า หนึ่งร้อย คนค่ะ
นอกเหนือจากนักกอล์ฟสูงอายุขาประจำที่เข้าร่วมการแข่งขันในศึก ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์ เกมส์ แล้ว ในปีนี้ยังมีบิวจักรทิพย์ทองทิพย์นักแสดงละครบู๊วัย ห้าสิบห้า ปี ร่วมลงแข่งขันเป็นครั้งแรก โดยลงแข่งขันในรุ่นอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปี และสามารถคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวบอกว่ากีฬากอล์ฟสามารถเล่นได้ตั้งแต่ยังเด็กจนถึงสูงอายุ จึงอยากเชิญชวนให้ผู้สูงอายุมาเล่นกีฬากอล์ฟเพื่อสุขภาพกันเยอะๆซึ่งสำหรับรายการนี้ก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับไพวันหอมจำปาวัย หกสิบหก ปี ที่ลงแข่งขันในประเภทหญิง รุ่นอายุ ห้าสิบหก ปีขึ้นไป และไบรอันฟิลิปส์ อายุ แปดสิบ ปีจากประเทศอังกฤษ ที่ต่างประทับใจกับการแข่งขันที่จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อก่อนก็เตะบอล เล่นบอลด้วยกันกับเพื่อนๆ เตะบอลเสร็จแล้วช่วงนี้วิ่งไม่ไหวปุ๊บก็ มามาเล่นกอล์ฟมาหัดซ้อมได้ซ้อมอะไรกันนะฮะทั้งแก๊งเลยฮะพวกน้องๆดาราทุกคนที่มาเล่นละครด้วยกันเนี่ยก็ เริ่มจากคุณสัตวัฒน์นะฮะสัตวัฒน์ดุลยวิติที่จะชวนไปถ่ายละครที่สนามได้เขาก็เอาไม้กอล์ฟไปแล้วก็ไปซ้อมนักกีฬากอล์ฟเนี่ยมันสามารถเล่นได้ยาวตั้งแต่อายุยังเล็กจนถึงเก้าสิบกว่าเหมือนคุณอาฉลองของผมนะฮะอาฉลองภักดีวิจิตรผมทำงานกับแกอยู่แล้วก็ พาแกตีกอล์ฟทุกอาทิตย์ตอนนี้แกเก้าสิบ เก้าสิบสาม เพิ่งไม่สบายก็ไม่ได้ออกละ เห็นนะ อายุการเล่นกอล์ฟนี่มันยาวฮะ
คือรู้สึกเป็นกันเองมีรู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุขที่ได้มาแข่ง เพราะว่าคณะกรรมการจะดีกับ ให้ความรู้กับนักกีฬามากค่ะ แล้วก็เป็นกันเองมีงานเลี้ยงปาร์ตี้นี่สนุกสนานกันมากค่ะ อยากมาทุกปี อยากมาทุกปีแบบพลาดไม่ได้ค่ะ ทุกคนจะต้องมาค่ะ
Thank you all the Thai people for their hospitality to me over the years that I've lived here, and also to the organization of uh, this Thai international, this uh, International Seniors Golf Championship, which is uh, superb, very well run, very friendly people. I cannot uh, tell you how much I like it. I played in the second one, and this is the fourth one, and I hope I'll be back for the fifth one. The one thing I ask is you have an over eighties group next year. Okay, thank you very much.
ด้านนายเดชาเสวตศิโรรัตน์กรรมการบริหารสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการจัดการแข่งขันเปิดเผยว่า ถึงแม้ปีนี้จะมีนักกีฬามาจากต่างประเทศ จากประเทศอังกฤษเพียงคนเดียว แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสนุกของการแข่งขันลดลงแต่อย่างใด โดยนักกีฬากอล์ฟสูงอายุของไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด คน ทุกคนต่างสามารถดึงศักยภาพออกมาได้ดี และเล่นกันอย่างมีความสุขซึ่งภาพรวมของการแข่งขันถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
ยินดีสนุกสนานมาทั่วทั่วทุกภาคนะครับ ปีนี้ นักกอล์ฟเราก็มากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้จะมาอยู่ทางเชียงใหม่ จากภาคใต้ภาคอีสานก็มากันเยอะนะครับ ก็ในในภาพรวมนี่สนุกมากครับ ทุกคนทุกทุกกลุ่มอายุ โอ้โห happy เลยครับ คือ แนวโน้มนี่นักกอล์ฟผู้สูงอายุเนี่ยจะมากขึ้นทุกทุกปีนะครับ เนื่องจากว่า เราต้องยอมรับว่าสังคมผู้สูงอายุเนี่ย มันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วกีฬากอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่ มันไม่ใช่กำลังหักโหมนะครับ มันเป็นการออกกำลังกาย ที่ ไม่อันตรายนะครับ
สำหรับการแข่งขันกีฬากอล์ฟในศึก Thailand Open Master Games ครั้งที่ สี่ ณ สนามลานนาเชียงใหม่ มีชิงชัยทั้งหมด ห้า เหรียญทองในรุ่นอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีหญิง รุ่นอายุ ห้าสิบหก ปีขึ้นไปหญิง รุ่นอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีชาย รุ่นอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีชาย และรุ่นอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปชาย ขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน โอ อาร์